คลิปนี้ มาพบกับลุงผอเล่าเรื่อง คลิปหนึ่ง นะครับ เป็นนิทานปรัมปรานิทานโบราณนิทานพื้นบ้านของเมืองพนม หนึ่งในสองเรื่อง หลักๆซึ่ง ลุงผอได้มาเล่าให้พวกเราฟัง บางคนก็ไม่เคยได้ฟังเกี่ยวพันกับสถานที่ต่างๆเทือกเขา ศก อำเภอพนม นะครับ ซึ่งเรื่องแรกก็ตายมดึงเรื่องที่สองก็ แม่พันธุรัตน์ หรือสังทองภาคพิสดาร เดี๋ยวจะค่อยเล่าเป็นนิทานก่อนนอนคลิปสั้นๆให้ฟัง นะครับตอนนี้ มาเอาเรื่องตายมดึงก่อนนะครับต่อจากตอนที่แล้ว นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่เก้า นะครับตอนที่เก้า ไปฟังกันมาก่อนฟังกันเนี่ย เอาความเดิมของตอนที่แล้วก่อนนะครับ ความเดิมของตอนที่แล้วก่อน ตายมดึงเนี่ยตามล่าช้าง จากปลายคลองแสงซึ่งเป็นป่าใหญ่สมัยนั้น นะครับ พ่อตายมดึงก็ เดินทางข้ามเทือกเขาข้ามห้วยหนองคลองบึงป่า ผ่านอุปสรรคนานาชนิดตามช้างโขลงนั้นมานะครับ จากปลายคลองแสง ข้ามเทือกเขามานะครับเทือกเขามา มาตกที่ปลายคลองศก หรือเขาศก นะครับ ก็ใช้เวลาในการไล่ล่าช้างทีนี้ช้างนี่เป็นช้างแสนรู้ นะครับ มีจ่าฝูงหรือจ่าโขลง อยู่ตัวหนึ่งเป็นช้างพลาย ใหญ่โต นะครับใหญ่โต คุมฝูงอยู่นะครับคุมฝูงอยู่ ช้าง พลายตัวนั้นแหละนะครับ สมกับการเป็นผู้นำจริงๆเลย มีการเสียสละปกป้องลูกน้อง ปกป้องลูกฝูงปกป้องครอบครัว ก็เลยให้ ช้างตัวอื่นๆเนี่ยแยกย้ายกันหนี เข้าป่าลึกไป จนตายมดึงเนี่ยตามไม่ทันตัวเองล่อหลอกล่อตายมดึง นะครับ วิ่งบ้างเดินบ้างหยุดบ้าง นะครับหลอกล่อให้ตายมดึงตาม ตายมดึงก็ตามช้างตัวผู้นี้แหละช้างพลายตัวนี้นะครับ หลายวัน หลายคืน เดินทางข้ามไปในป่าใหญ่ ในเขตของ เมืองพังงานะจากพนมไปพังงาจากจากเมืองพนมเนี่ยไปพังงา ซึ่งพื้นที่ติดกัน นะครับ แล้วก็ป่าสมัยนั้นก็ติดกันสมัยนี้ก็ยังติดกันนะครับเกิดอุทยานหลายอุทยาน นะครับในป่าแถบนี้ นะครับทั้งทั้งในเขตของพื้นที่พนมเขตของพื้นที่ จังหวัดพังงาหรือเมืองพังงา นะครับไปตามนะครับ ทันเพราะช้าง หนี เหนื่อยล้า อ่อนแรง นะครับทำให้ตายมดึงเนี่ยทัน ตามทันก็จัดการ ตามแผนงาน ของตัวเองนะครับ ตามหน้าที่ของตัวเองที่ภารกิจ ที่ตามล่าช้าง ใช้อาวุธที่อยู่ในมืออยู่ ชิ้นเดียวคือหอกนะครับหอก ซัดเข้าไปที่ช้างตัวนั้นเนื่องจากช้างเนี่ยเป็นตัวใหญ่ ทำยังไงก็ไม่พลาดนะครับทีนี้ ไปเพราะช้างอ่อนแรงหมดแรงที่จะหลบหนี หอกก็คือ ซัดเข้าไปถูกเอาพุงช้างนะครับพุงช้างหรือท้องช้างนั่นเองนะครับ ภาคใต้ บ้านลุงบอก็เรียกว่าพุงนะครับ ท้องนะเรียกว่าพุง ทีนี้ก็ ช้างก็ตาย นะครับตายขวางอยู่ในป่าเลยอยู่ในเขตปัจจุบันก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนั่นแหละนะครับของจังหวัดพังงา เรียกว่า กลายเป็นภูเขานะครับเรียกว่าเขาเขาช้างนะครับเขาช้าง ทีนี้แผลที่หอกของตายมดึงซัดเข้าไปถูกช้างตายนะเป็นแผลใหญ่ มองเข้าไป เป็นกระดูกนะมีหินเป็นกระดูก ปัจจุบันก็คือกลายเป็นถ้ำ นะครับเขาเรียกว่าถ้ำพุงช้าง นะทีนี้ตายมดึงหลังจากสังหารช้างตัวนี้แล้ว นะครับ ก็ลากหอก นะครับลากหอก เป็นเป็นทางลึกมีน้ำไหล บางอันก็กลายเป็น ลำห้วยลำบางที่มีน้ำไหล เรียกว่าบางลากหอกซึ่งปัจจุบันก็ มีชื่ออยู่นะครับบางลากหอก มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออก ทีนี้ภายหลังตายมดึงทราบว่าช้างตัวนี้แหละมีเจ้าของนะครับมีเจ้าของ กลัวความผิด อาญาบ้านเมือง นะกลัว นะครับตายมดึงกลัว แสดงว่าตายมดึงก็เป็นคนที่มีความตระหนักเรื่องกฎหมายเรื่องระเบียบอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าด้วยโมหะโทสะ นะครับแล้วก็ความไม่รู้ด้วย ว่าช้างมีเจ้าของ ก็เลย สังหารช้างนั้นเนี่ยเพราะว่าช้างไป รบกวนท่านก่อนนะครับไปรบกวนไปทำลายข้าวของพืชผักเสียหายก่อน ตายมดึงก็เลยไปทางทิศตะวันออก นะครับ ก็หนีเข้าป่าไปนะครับป่าทางทิศตะวันออก ของที่ช้างตายนั่นแหละนะครับ ทีนี้พอเข้าไปในป่าลึก ในป่าลึกสมัยนั้นถ้าคนอยู่ในป่ารู้จัก เอาตัวรอดเนี่ยก็ไม่อดตายนะครับมีของกินเยอะแยะให้กินให้ดำรงชีวิตในป่าได้นะครับมีน้ำผึ้ง มีกุ้งหอยปูปลามีสัตว์มีพืชผักผลไม้ป่าซึ่งเอาตัวรอดได้อยู่แล้วถ้าคนไม่เยอะนะครับสมัยนั้นคนก็ไม่เยอะของเยอะแยะนะครับสัตว์ก็เยอะแยะ ทีนี้ ก็ไปสร้างเพิงพักชั่วคราวเขาเรียกว่าทับนะครับไปสร้างทับอยู่ นะครับเพิงพักชั่วคราวอยู่ในป่ามุงด้วยใบปุดนะครับใบปุดก็คือพืชชนิดหนึ่งซึ่งใบใหญ่คล้ายๆกับ ขิงข่าพวกเนี้ยแต่สามารถเอาใบเนี่ย ไปเรียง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  กันฝนกันแดดกันฝนกันลมอะไรได้นะครับ ก็เอาใบปุด ไปมุงทับนะครับเพื่อสถานที่ตรงนั้น เขาเรียกว่าทับปุดนะครับ ก็คืออำเภอทับปุดในเขตจังหวัดพังงาในปัจจุบัน เพื่ออาศัย หลบซ่อนอยู่นะครับ นั่นคือความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว
นะครับ ทีนี้ หลังจาก ช้างตายนะครับหลังจากช้างตาย ตายมดึงก็ หลบซ่อน หนีไปหลบซ่อนอยู่สร้างเพิงพักที่มุงด้วยใบปุดนะครับใบปุด อยู่ในพื้นที่ ของอำเภอทับปุดในปัจจุบันนะครับสมัยนั้นไม่มีชื่อนะครับหลบซ่อนอาญาบ้านเมือง ทีนี้ด้านควานช้าง หรือเจ้าของช้าง นะครับ ช้างหายไปจากบ้านนานนะนานมากแล้วสมัยนั้น อาหารการกิน พืชหญ้า อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นควานช้างเนี่ยเขาไม่ล่ามนะครับ ช้างที่มีเจ้าของเขาก็ปล่อยให้หากินกันไปเอง คนมันน้อย การไปรบกวนเพื่อนบ้านนี่น้อยถ้าปล่อยให้เข้าป่าไปนี่ก็คือไม่มีเจ้าของ สำหรับพื้นที่นั้นก็ สัตว์ป่า กับสัตว์บ้านนี่อยู่ปนเปกันไปหากินอยู่ในป่าที่อันอุดมสมบูรณ์ นะครับ นี่ควานช้างนี่นึกขึ้นได้ว่าเราไม่เจอช้างพลายของเรามานานแล้ว นะครับเจ้าของช้างอะนะ ก็ เดิน ออกตามหานะครับตามหาช้าง นะครับ ตามหาช้าง เดินมาสักพักหนึ่ง เห็นช้างนอนตายอยู่ นะขวางอยู่ในป่าใหญ่ นะครับเห็นช้างพลายของตัวเองเนี่ยนะครับ ก็เสียใจ ก็ธรรมชาติอยู่แล้วแหละครับธรรมดาอยู่แล้วแหละของของเราทรัพย์สินของเราเนี่ยถ้าหายหรือตายหรือเสียหาย เราก็เสียความรู้สึกอยู่แล้ว ยิ่งช้างนี่ กับคนนี่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะ คนก็ใช้งานช้าง ให้ทำอะไรให้ตอบแทนนะครับ ลากทุง ขี่ บรรทุกของ หลายอย่างนะครับทำได้หลายอย่าง ทีนี้เจ้าของก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็เสียใจนะครับเห็นช้างนอนตายขวางอยู่ในป่า นะครับ ซึ่งบริเวณภูเขาช้างนะครับหรือเขาช้างนะ ในเขตเมืองพังงาเนี่ยก็เสียใจ นะครับ ทีนี้ช้างตัวนี้เป็นอย่างที่ลุงพอเล่าให้ฟังว่าเป็นช้างพลาย ช้างพลายก็คือช้างตัวผู้ ทีนี้ช้างตัวผู้นี่มีงายาวสวยงามนะครับ ช้าง ที่เป็นจ่าโขลงอ่ะ ก็คือเป็นช้างที่อายุเยอะ เพราะฉะนั้นเขี้ยวของช้างที่เรียกว่างานะครับยาวสวยงาม ควานช้างก็เลย ดำเนินการถอดงานะครับงาช้างนี่ เป็นของมีค่า ราคาแพงซึ่งปัจจุบันนี่ ตามกฎหมาย เคยมีในครอบครองนี่ผิดกฎหมายนะครับงาช้างนะครับกฎหมายสัตว์หรือกฎหมายที่เขาตราขึ้นมาเพราะมีในครอบครองนี่ สมัยนี้ ผิดกฎหมายนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องขออนุญาต ต้องจดทะเบียนต้องไปแจ้งอะไรเนี่ยนะครับ ในยุคของตายมดึงเนี่ยนะครับเจ้าของเห็นช้างตายเสียใจก็ถอดงาช้าง นะครับ ถอดงาช้างพลายนั่นแหละ ซึ่งเป็นงาขนาดใหญ่มากนะครับ เล็กก็ยาว นะครับและก็ยาว อย่างที่หลวงพ่อบอกไว้ว่างาช้างนี่ มันมีสองข้างนะครับก็คือเขี้ยวช้างนั่นเอง นะครับใช้ในการเป็นอาวุธในการ หาของกินในการต่อสู้ นะในการอวดสาว โชว์ความหล่อ ช้างนะ นะครับ ทีนี้พอเจ้าของหรือควานช้างเนี่ย ถอดงา อันใหญ่ทั้งสองข้างออกแล้วเนี่ย เนื่องจากงาช้างยาวมากนะครับ ก็เลยพิงไว้ที่หน้าผาทางทิศเหนือของภูเขานั่นแหละนะครับของภูเขาบริเวณเมืองนั่นแหละเมืองพังงาแหละนะครับ งาช้างที่ใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งสวยงามเนี่ย ถ้าเอาไปทั้งสองนี่ ก็คงจะเอาไปยากนะครับ ก็เลยถอดข้างหนึ่งที่ยาว พิงไว้ที่หน้าผา นะครับทางทิศเหนือของภูเขา ซึ่งต่อมานะครับสถานที่แห่งนั้น เป็นเมือง คนก็อพยพไปอยู่เยอะนะครับเกิดลูกเกิดหลาน ออกเยอะ เขาเรียกว่าเมืองพิงงา นะครับ เมืองพิงงาสถานที่ที่ควานช้างเนี่ยถอดงาช้างพลาย พิงไว้ที่หน้าผาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเมืองพิงงา แล้วก็เพี้ยนมาเป็น พังงา นะครับ ในปัจจุบันหรือต่อมานะครับซึ่ง ซึ่งตรงนั้นเมืองพิงงานะนะครับที่ควานช้างพิงไว้ที่หน้าผาแหละต่อมาก็เป็น เมืองพังงา นะครับพังงา ก็คือจังหวัดพังงา ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบัน ทีนี้โวงช้าง นะโวงช้างรู้จักไหมครับโวงช้างโวงช้างก็คืออุปกรณ์บนคอช้าง นะที่เขาเขาตั้งไว้ บนคอช้างเขาเรียกว่าโวง นะครับโวงช้างอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง นะครับอยู่บนคอช้างนะครับ ก็จับโวงนั้นแหละ นะครับจากที่อยู่ที่คอช้างนะนะครับเอาไปวางข้างท้าย นะครับ เอาไปวางข้างท้ายช้างนะครับข้างท้ายของช้างจากที่อยู่ที่คอนะครับวงวงเป็นอุปกรณ์บนคอช้างเนี่ยเอาไป จากถอดจากที่คอเนี่ยไปวางข้างท้าย ซึ่งต่อมา บริเวณนั้นเขาเรียกว่า บ้านท้ายช้าง นะ บ้านท้ายช้าง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในเขต อำเภอเมืองพังงานะครับบ้านท้ายช้างอ่ะนะครับ ทีนี้พอหลังจากเอางวงช้างจากคอช้างเนี่ยมาตั้งไว้ที่ท้ายของช้าง ที่เขาเรียกว่าบ้านท้ายช้างปัจจุบันเนี่ย ในเขตอำเภอพังงานะครับควานช้าง ก็ กลับบ้านนะเจอแล้วช้างที่ตามหามานาน ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยเจอแล้วตายไปแล้วไม่รู้ใครมา ฆ่านะ ควานช้างไม่รู้ว่าว่าตายมดึงเป็นผู้ฆ่านะครับ ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรหรอกนะครับ ก็เดินทางกลับ นะครับกลับบ้าน นะครับเดินทางกลับบ้านแล้วไม่รู้จะตามหาทำไมแล้วช้างที่เลี้ยงไว้ก็ตายแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับบ้าน ไม่นานนะครับไม่ถึงบ้านนะครับไม่ถึงบ้าน ด้วยเสียใจมาก หรือว่าสมัยนั้นเกิดไข้ป่าหรืออะไร นะครับหรือกรอมใจก็ไม่อาจทราบได้ ทำให้ควานช้างหรือเจ้าของช้างคนนั้นแหละเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะครับ เกิดเสียชีวิตขึ้นมานะตายนะครับตายไม่ทันได้ถึงบ้าน ห่อผ้านะครับห่อผ้าที่ที่เตรียมเตรียมไว้เป็นอุปกรณ์ในการเดินทางนะครับ ของควานช้างนั่นแหละ ก็กลายเป็นภูเขา นะครับภูเขาบริเวณนั้น นะห่อผ้าของควานช้างนะครับกลายเป็นภูเขาหิน เขาเรียกว่า เขางุ้ม นะครับเขางุ้ม นะเป็นภูเขาหิน อยู่ในเขตพังงาแหละนะครับอยู่ในเขตเมืองพังงาหรือจังหวัดพังงาแหละ ซึ่งเขางุ้มนี่ก็คือ เป็นห่อผ้าของควานช้างนะครับเป็นห่อผ้าควานช้างที่ตกลงมาเนื่องจากเจ้าของนี่ตายกระทันหันหรือเสียชีวิตกระทันหันก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเสียใจตายหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บ หรือเป็นลมหรือหิวข้าว อดอาหารก็ไม่ทราบได้นะครับแต่สรุปว่าควานช้างเนี่ยได้ตาย นะครับได้ตาย แล้วก็ห่อผ้าก็ตก นะครับห่อผ้าที่เตรียมไว้นะก็ตก ตกกลายเป็นภูเขาหินชื่อว่าเขางุ้มนะครับเขางุ้ม ซึ่งเป็นชื่อปัจจุบันนะครับมีอยู่ปัจจุบัน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็เอาไว้พอสมควรนะครับพอหอมปากหอมคอ นะครับ เดี๋ยวค่อยต่อ ตอนต่อไป นะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นตอนสุดท้ายซึ่งจะ จบนิทาน ปรัมปราของเมืองพนม นิทานโบราณ นะครับ เดี๋ยวค่อย ฟังตอนต่อไปว่าตายมดึงอ่ะ จะทำยังไง ตอนนี้อยู่ที่ทับปุดนานแล้วนะครับอยู่ที่ทับปุดนานแล้วก็คือเพิงพักชั่วคราว นะครับเขาเรียกว่าทับ ที่มุงด้วย ใบไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าใบปุดก็เรียกว่าทับปุดซึ่งเป็นอยู่บริเวณบ้านทับปุดอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาในปัจจุบันเนี่ย จะทำยังไงต่อนะครับซึ่งเป็นตอนสุดท้ายตอนจบ ก็ให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับ ถ้า ถูกใจ ก็ช่วยกดไลค์ให้หลวงพ่อด้วยนะครับ และก็หลวงพ่ออยากให้พวกเราเนี่ยได้แชร์ นิทานเรื่องนี้ ไปสู่คนที่ยังไม่ได้รู้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ กวี อนุรักษ์ มรดก ถือว่าเป็นมรดกชาตินะครับ อันนี้ เพราะไม่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะเป็นนิทานไทยๆเป็นนิทานพื้นบ้านไทยๆ ของอำเภอพนมแต่ถือว่า อำเภอพนมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของถือว่าเราทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ย เป็นเจ้าของถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าเป็นทางวัฒนธรรม ได้เผยแพร่ให้รับรู้กันอย่าให้สูญหายไป นะครับ ก็ช่วยแชร์ ถ้าทำเป็น ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ หรือว่ากดปุ่มติดตาม นะเพื่อให้หลวงพ่อได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พวกเรา นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอพวกเราทุกคน จงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ